เจ้ามาแล้วเหรวันนี้ตอนที่ข้ากำลังพูดกับลูกศิษย์ข้าไม่เห็นเจ้าเลยข้าไม่ต้องการจะไปอยู่ที่นั่นนะทำไมละ่ะตอนนั้นท่านกำลังเทศนาลูกศิษย์และถ้าหากว่าข้ามีข้อสงสัย และถามออกไปต่อหน้าศิ์ของท่านท่านอาจจะมีปัญหาได้นะอตอนนี้เราอยู่ตามลำพังแล้วเราคงคุยกันได้เชิญเจ้าเถึกเจ้าพูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับความทุกข์ท่านเชื่อว่าความทุกข์นั่นคือความจริงไหม,มท่านเชื่อว่ามีเหตุผลเบื้องหลังของความทุกข์ไหม เชื่อถ้ามีเหตุแห่งทุกข์ความทุกข์จะยังคงอยู่แต่ถ้าเหตุแห่งทุกข์หมดไปแล้วก็ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วยเหมือนกับความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดดเจ้าไม่ได้พูดสิ่งที่คนอื่นเคยพูดเจ้าพูดผ่านประสบการณ์ที่เจ้าเจอมาเจ้าพูดถึงสิ่งที่เจ้าพบมาไม่เกี่ยวกับศาสนา จะบอกว่ามีหนทางสู่การไทบาเจะปลุกสติปัญญาและทำสมาธิอย่างลึกซึ้งเจ้าเข้าใจตัวเองและเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ข้ามีคำถามทั้งาศาสนาทั้งคำบกคเนียมและทั้งการบูชามันไรประโยชน์เั้นหรือ ้ามีคนที่อยากข้ามไปอีกฝ้าของแม่น้ำเขาจะต้องทำย่างไงถ้าน้ำไม่ลึกเกินไปก็เดินลุยไปได้แต่หากน้ำลึกก็ต้องพายเรือข้ามไปหรือว่าว่ายน้ำข้ามไปแล้วถ้าเขาไม่อยากเดินไปหรอถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายนะ้ำ ถ้าเขาไม่พร้อมจะพายเรือถ้าเขาเอาแต่สวดขอพระเจ้าให้อีกฝ้าของแม่น้ําเข้ามาหาเขาเองล่ะเราจะเรียกเขาว่าคนโง่โง่ที่สุดมันก็เหมือนกับถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขาด้วยการใช้สติปัญญาเขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไทบามอย่างนั้นหรือถ้าเขา ทำพิธีบูชาถวายเครื่องเส้นหรืออดอาหารหรือทําพิธีอื่นๆเขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไปข้าอ่านคำพีมามากมายฟังเทศนามาหลายครั้งแต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิตได้ง่ายได้เช่นที่เจ้าทำไม่มีใครอธิบายได้ เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้วเจ้าช่างมีเมตตาโอ้พุทธค่ะได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด